ท่าบดฝักข้าวโพดดียังไง สวัสดีครับเทรนเนอร์วิกนะครับ ขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับ วันนี้มีท่ารักท่าลับมาฝากสาวๆของผมกันนะฮะ สาวๆบางคนอาจจะไม่เคยได้ยิน เฮ้ยชื่ออะไรแปลกๆข้าวโพดบดฝักข้าวโพดมันคืออะไร มันทำยังไง แล้วทำแล้วมันจะเกิดอะไรกับการร่วมรักระหว่างเรากับแฟน ที่ผมหยิบยกท่านี้ขึ้นมาสอนก็เพราะว่าไอ้ท่าบดฝักข้าวโพดเนี่ยมันเป็นหนึ่งในท่าอยู่บน หรือฝรั่งเขาเรียกว่า woman on top ผู้หญิงอยู่บนท่าอยู่บนไม่ว่าจะเป็นท่าใด ๆ ก็ตาม สเต็ปยังไงก็ตาม มันจะเป็นท่าที่ผู้หญิงสะดวกในการปฏิบัติ ผู้หญิงสามารถถึงจุดสุดยอดได้ง่ายขึ้น ผู้หญิงสามารถหาจุดเสียวของตัวเองเจอ และสุดท้ายผู้หญิงสามารถยั่วยวนให้ผู้ชายเสียวรู้สึกดีติดใจมากขึ้นกว่าเดิมด้วยถ้าคุณมีเทคนิคที่ดี มีจังหวะที่ดีแล้วก็ลีลาในการเข้าท่าที่ดีนะฮะทีนี้มาฟังกันว่าเฮ้ยไอ้บดฝักข้าวโพดเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วมันบดยังไง และอะไรคือฝักข้าวโพดก่อนอื่นเลยนะฮะฝักข้าวโพดในที่นี้แทนที่เอามาใช้แทนชื่อน้องเคนั่นเองนะฮะผมสมมุติว่าน้องเคของผู้ชายเนี่ยมันคือฝักข้าวโพด1ฝักนึกถึงกิริยาเวลาที่เราบดฝักข้าวโพดบดฝักข้าวโพดเราใช้อะไรบดถ้าในการมีเซ็กหรือในการร่วมรักกัน ถ้าเราจะบดไอ้ฝักข้าวโพดที่มันเป็นไอ้น้องเคหนึ่งแท่งหนึ่งด้ามเนี่ยนะฮะเราก็ต้องใช้น้องสาวของเราในการบดถูกไหมฮะดังนั้นถ้าอยู่บนท่านี้นะฮะผมจะให้สาวๆเนี่ยนั่งอยู่บนตักของผู้ชาย โดยที่ชายหนุ่มของคุณเนี่ยอาจจะนั่งอยู่ก็ได้ หรือนอนหงายอยู่ก็ได้ แล้วคุณขึ้นคร่อมโดยการที่หันหน้าเข้าหาเขาก็ได้ หรือหันหน้าออกไปทางปลายเท้าเขาก็ได้นะครับทีนี้ไอ้อากัปกิริยาในการบดคืออะไร การบดคือการที่สาวๆพอสอดใส่น้องเคเข้าไปในน้องสาวเสร็จปุ๊บให้คุณคลึงสะโพกคลึงสะโพกเป็นวงกลมเหมือนคุณเล่นฮูลาฮูปผมทำให้ดูช้าๆเนี่ยหมุนสะโพกเป็นวงกลมนะฮะหมุนสะโพกเป็นวงกลมโดยที่น้องเคห้ามหลุดออกมาจากน้องสาวคุณ ดังนั้นในขณะที่คุณหมุนแล้วคุณไม่อยากให้น้องเคมันหลุดออกมาเนี่ยคุณก็ต้องกดน้องสาวลงไปด้วยเช่นกันนึกออกไหมฮะกดน้องสาวลงไปให้แนบชิดติดกับช่วงท้องน้อยของผู้ชายเลย มันจะทำให้น้องเคของแฟนคุณหรือไอ้เจ้าฝักข้าวโพดเนี่ยมันเข้าไปได้ลึกกว่าเดิม แล้วจังหวะที่คุณบดเนี่ยบดด้วยการหมุนหมุนหมุนบดบดหมุนหมุนบดบดหมุนหมุนบดบดเนี่ยนะฮะผมไม่กล้าให้ทำให้ดูมากเพราะเดี๋ยวมันจะดูเซ็กซี่เกินไป ให้จินตนาการว่าหมุนหมุนบดบดหมุนหมุนบดบดสมมติกำปั้นผมเป็นสะโพกคุณนะให้มันหมุนให้มันขึงเนี่ยหมุนคลึงหมุนคลึงอย่างเงี้ยนะฮะท่าเนี้ยแนะนำนะฮะไว้ใช้ระหว่างทาง ตอนเริ่มต้นคุณอาจจะขึ้นลงขึ้นลงหรืออะไรก็ตาม หรือตอนท้ายคุณจะกระแทกแรงๆอะไรก็ตามนะฮะแต่จังหวะกลางๆเนี่ยจังหวะที่คุณจะหยอกเย้าเขาคุณจะยั่วยวนเขาเนี่ยคุณใช้วิธีการเนี้ยลักษณะการหมุนสะโพกและบดน้องสาวเหมือนลักษณะที่ผมเรียกว่าบดฝักข้าวโพดเนี่ยมันจะทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าเฮ้ยมันสยิวขึ้นอ่ะมันเสียวขึ้นแล้วมันเป็นการเหมือนแบบหยอกเย้ากันแล้วกันนะฮะระหว่างที่คุณทำสะโพกหรือทำน้องสาวบดบดหมุนหมุนอยู่นะฮะคุณสามารถโน้มตัวลงไปจูบปากเขาก็ได้ หรือคุณสามารถทำท่ายั่วยวนด้วยการลูบไล้ร่างกายตัวเองไปด้วยก็ได้นะครับผู้หญิงจะดูเซ็กซี่มากๆยิ่งถ้าแบบคุณปิดไฟในห้องมืดๆแล้วคุณจุดเทียนให้ส สลัวนะแล้วคุณนั่งอยู่บนตัวเขาแล้วคุณเหมือนแบบยั่วย้ายยั่วย้ายใส่สะโพกยกย้ายอย่างเงี้ยนะฮะแล้วมือคุณก็ลูบไล้ร่างกายไปด้วยเสยผมไปด้วยนะฮะมันเป็นภาพที่ดูเซ็กซี่เหมือนแบบหนังอีโรติกหนังรักโรแมนติกนะครับแล้วเวลาผู้ชายเขามองขึ้นมาเห็นคุณกำลังทำท่านี้อยู่อะเร้าใจแล้วมันเพิ่มอารมณ์ได้มากทีเดียวนะฮะข้อดีข้อที่1คือยั่วเย้ายั่วยวนให้ผู้ชายเกิดอารมณ์มากขึ้นให้ผู้ชายรู้สึกเสียวมากขึ้นแล้วก็ติดใจกับภาพที่เห็นมันต้องตาไงพอต้องตาเสร็จแล้วมันต้องใจนะฮะข้อดีข้อที่2คือสาวๆจะถึงจุดสุดยอดได้ง่ายขึ้นด้วยเพราะเวลาที่คุณระหว่างที่คุณบดสะโพกเป็นวงกลมหรือหมุนน้องสาวคุณที่อยู่ที่น้องเคเขาเนี่ยนะครับสาวๆจะสังเกตความรู้สึกภายในรับรู้ความรู้สึกภายในช่องคลอดแล้วก็หาดูว่าเฮ้ยตรงไหนที่พอเราหมุนไปโดนหรือเรากดลงไปโดนเนี่ยแล้วเราเกิดความรู้สึกเสียวหรือสยิวภายในแปลว่าตรงนั้นน่ะหรือท่านั้นหรือมุมนั้นน่ะองศาของน้องเคมันสัมผัสโดนจุดยุทธศาสตร์ของคุณที่อยู่ภายในนะไม่ว่าจะเป็นน้องจีหรือปากมดลูกก็ตามนะครับให้สาวๆเน้นย้ำตรงนั้นเน้นทำตรงนั้นแล้วมันจะทำให้ผู้หญิงที่เสร็จยากหรือสาวๆที่แบบว่าไม่ค่อยมีอารมณ์ร่วมเวลามีเพศสัมพันธ์เนี่ยพอคุณขยับหรือหมุนหรือบดไปโดนจุดของตัวเองเนี่ยคุณจะเสียวได้ง่ายขึ้นและคุณจะเสร็จได้ง่ายขึ้นด้วยเช่นกันนะครับใครอยากรู้เทคนิคมากกว่านี้อยากเห็นภาพประกอบอยากเรียนลงลึกในท่าอยู่บนเวอร์ชั่นต่างๆเวลาผมสอนเนี่ยนะท่าอยู่บนผมจะไม่ได้มีแค่ท่าเดียวไม่ได้มีบดฝักข้าวโพดอย่างเดียวแต่มีแบบ cowgirl แบบหันหน้าหันหลังแบบแก้เมื่อยท่าอยู่บนสำหรับสาวอวบสาวอ้วนท่าอยู่บนสำหรับคนที่ชอบเป็นเหน็บเป็นตะคริวโอ้ยผมมีหลายอย่างเลยสอนอยู่ในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่าท่าดีทีเด็ดหรือชื่อฝรั่งบอกว่า Best Extreme Extreme คือแบบกีฬาที่มันท้าทายแบบกีฬา Extreme การต่อสู้แบบ Extreme อันนี้คือการมีเซ็กแบบ Extreme มันเป็นยังไง <laughs> ไม่ใช่ว่าท่าร่วมรักธรรมดาแต่เป็นท่าที่พัฒนาขึ้นไปถึงจุดสุดยอดนะฮะอยากเรียนท่าดีทีเด็ดหรือ Best Extreme ให้ทักมาที่ Line @traineric ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับโปรโมชั่นใกล้จะหมดแล้วตอนนี้มีส่วนลดให้ทุกคนที่ทักเข้ามาสนใจรีบทักมาคุยกับผมได้เลยแล้วก็อย่าลืมเอาไปฝึกปฏิบัติกันรับรองว่าชีวิตรักของคุณจะสนุกมากขึ้นผู้ชายของคุณจะติดใจคุณมากขึ้นกับท่านี้นะฮะบดฝักข้าวโพดแล้วเจอกันครับ